พี่น้อง มาชมสวนมะเขือเทศเชอรี่ วันนี้มาเก็บ มะเขือเทศเชอรี่ครับพี่น้อง วันนี้วันที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกห้าครับ มะเขือเทศเชอรี่อิสราเอล เช้าวันจันทร์ครับ ชมผลผลิต สวยครับ ดูความดกครับ เก็บรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวก็ถอนทิ้งแล้วครับ เต็มสวน หกโรงเรือนครับ มันก็เก็บเสร็จหมดแล้ว ที่เหลือก็ถอนทิ้งครับ เก็บรอบสุดท้ายแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้ครับเด้อ มีอย่างดีๆเดี๋ยวสิมาลงให้ชม มะเขือเทศอิสราเอล แรงงานไทยในต่างแดนครับ